มาฟังเพลงนี้ครับเพลงโคราชซิ่งอ่ะสาวเอ๋ยอ่ะขอเสียงคนโคราชหน่อยแล้ว โอ้เยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะมาสนุกกันหน้าเวทีกันต่อนะครับ สาวเอ๋ยเว้ยนอสาวเป็นห่วงแต่เรื่องบ่าวละดอกนาน้องนา แม่นอสู เห็นหนุ่มมาเกี่ยวเลี้ยวรัดก็กรีดกราดกันนาดูอายุก็12 13ก็ชอบแต่คำสนอถึง พอคำหวานเขาป้อนป้อนแม่ก็สอนอยู่เปล่าเปล่ากลัวน้ำตาเช็ดทวดเขาก็หุ่นหันปันปันปึงปึงหันปันปันปึงปึงแล้วเดินกึ่งปึงปึงปังปังสะดุดคุสะดุดทาง เสียงเปิงเปิง สาวเอ้ยฟังคำพี่ว่า อย่าไปหาเรื่องรักก่อนเรียน ให้มันคิดอ่านคิดเขียนมันภาคเพียรนะเรื่องเรียนตำรา หนุ่มหนุ่มนะมารุมเกี่ยวรักเจ้าจงหักใจห้ามก่อนนะ แม่เราละที่เท่าชราละพร่ำเตือนเหมือนว่าน้องยาไม่จดจำ เห็นมีมากมายตัวอย่างเขาทิ้งขว้างเป็นบาปรับกรรม เขาล้อปะล้อว่างามเจ้าละก็ทำชายหูชายตา พออีกละ3 เดือนให้หลังก็เห็นอีนางละป่องกลางขึ้นมา ลูกเกิดไม่มีบิดามันช้ำอุราละคายหน้ายับเยิน ยับเยินยับเยินละขายหน้ายับเยินละเที่ยวเดินปองยอปองยองพอหนุ่มๆทำไม่ทองก็ป่องน้อยป่องใหญ่ มันสองเป้าเป็นปุ่มปุ่มละชอบให้หนุ่มปินปินไปไป ปุ่มปุ่มละชอบให้หนุ่มปินปินไปไป เขาเลยตะครุบปุ๊บปั๊บผ่าเปิงเปิงชัยยาชัยยาชัยยาชัยช้าชัยชาอีนางเอ๋ยชัยยา ชัยยาชัยยาชัยช้าชัยชาอีนางเอ๋ย ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับมาในน้ำใจที่มอบให้นะครับ สาวเอ้ยฟังคำพี่ว่า อย่าไปหาเรื่องรักก่อนเรียน ให้มันคิดอ่านคิดเขียนมันภาคเพียรเรื่องเรียนตำรา หนุ่มๆนะมารุ่นเกี่ยวรักเจ้าจงหักใจห้ามก่อนนา แม่เราละที่เท่าชราพร่ำเตือนเหมือนว่าน้องยาไม่จดจำ เห็นมีมากมายตัวอย่างเขาทิ้งขว้างเป็นบาปรับกรรม เขาล่อปะล้อว่างามเจ้าละก็ทำชายหูชายตา พออีกละ3 เดือนให้หลังก็เห็นอีนางละป่องกลางขึ้นมา ลูกเกิดไม่มีบิดามันช้ำอุราคายหน้ายับเยิน ยับเยินยับเยินละขายหน้ายับเยินละเที่ยวเดินปองหยอปองหยองพอหนุ่มๆทำให้ทองก็ป่องน้อยป่องใหญ่ บนกองเป้าเป็นปุ่มปุ่มละชอบให้หนุ่มปินปินไปพายปุ่มปุ่มละชอบให้หนุ่มปินปินไปพาย เขาเลยตะครุบปุ๊บปั๊บผ่าเปิงเปิงชัยยาชัยยาชัยยาชัยช้าชัยชายนางเอ๋ยชัยยา ชัยยาชัยยาชัยช้าชัยชายนางเอ๋ย ขอบคุณครับ
จบลงไปค่ะ 4 ผลงานเพลง อย่างต่อเนื่องนะคะ
สี่
จากพี่เป้ของเราค่ะ สมมาตรราชสีมานั่นเองนะค
ครับผม
ครับ
ครับอ่ะคุณทอฝันครับ
ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่
โอ้ย
วัน
ะ
เห็นชุดละหวาดเสียว
นี้จุ
ค่ะ คุณหลายๆค่ะ
ใจเลยครับพี่เป้ครับ
ครับผมอ่ะ
แฟนเพลงแซบสตาร์เป็นยังไงบ้างครับวันนี้
โอ้ ลำเอียง
อิ่มหนำสำราญไหมคะพี่เป้วันนี้
อิ่มมากครับ
ค่ะ
ครับ
จริงๆพี่เป้มาถึงที่นี่ตั้งแต่ประมาณ4 โมงกว่าๆแล้วนะคะแต่ว่าเราอยากจะให้พบเจอพ่อแม่พี่น้องที่นอนดึกกันสักนิดนึงแต่ก็ไม่ถือว่าดึกนะเวลานี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ได้ที่หลังก็ยังดีนะครับเป็นแบงค์ขอบคุณมากครับ
ค่ะวันนี้พวงมาลัยล้นหลามเลยนะคะแล้วก็
ขอบคุณครับให้น้ำด้วยโอ
ครับ
ค่ะ
้ยนะครับคุณพี่นะครับ
จ้ะ
โอ้ นะครับขอบคุณมากครับ
รางวัลเพียบเลย ค่ะพี่เป้
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยถือครับพี่เป้ครับ
ช่วงนี้เห็นบอกว่าเดินสายเยอะมากเลย
ครับผม ครับก็ในช่วงเทศกาลตั้งแต่ปีใหม่มาแล้วนะครับก็ศิลปินก็จะมีงานไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นงาน ปีใหม่ พบปะสื่อมวลชนนะครับทุกแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวีวิทยุนะครับจะเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นงานจ้างนะครับงานจ้างมัน
ครับ
ค่ะ
จะน้อยไหม <laughs> นะครับ
ตอนนี้เจ้าภาพดูเยอะค่ะเจ้าภาพดูเยอะจะเป็นงานอะไรเรียกใช้ได้สมมาตรราชสีมาไปเบิร์ดเลย
ครับ ก็ติดต่อกันมาได้นะครับ อันติดต่อคุณทอฝันก็ได้ด้วยครับเด้อ
ได้เลยค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากติดต่องานของสมมาตรราชสีมาติดต่อคอยก็ได้เด้อพอได้มาสำเนียงพอได้มา
<laughs> พอได้อยู่ครับพอได้อยู่ครับ
นะ
ครับผม
<laughs> อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับก็คงจะรับใช้พี่น้องเท่านี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วยนะครับก็อยากให้พี่น้องแฟนเพลงนะครับชาวไทยทั่วประเทศเลยนะครับที่ดูอยู่ขณะนี้จงมีความสุขนะครับร่ำรวยร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับสมมาตรราชสีมานะครับรับใช้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือด้วยนะคะสำหรับพี่เป้ของเราขอบพระคุณมากๆจากค่ายนายพลเอนเตอร์เทนเมนต์นั่นเองค่ะ
ครับ ครับผม ศิลปินครับข้างเลยครับพี่ทอฝันวันนี้
เยอะมากเลยนะคะแล้วก็สัปดาห์หน้านี่ก็จะมีอีกหลายเบอร์เหมือนกัน
ครับ
นกแก้วกาฬสินธุ์มีไหม
นกแก้วกาฬสินธุ์
ยิ้วเหรอคะวันนี้เพิ่งได้รับการ confirm ดวงดีศรีวิชัย
ครับ นึกนานนะคนแก่เนี่ย
นึกนานเลยเนี่ยเดี๋ยวให้
เอาแค่นกแก้วกาฬสินธุ์หมาบะมีสิทธิ์แล้วก็ซิงเกิลใหม่ก็คือเสียแฟนใน Facebook ตอนนี้กำลังร้อนแรงมากๆนะครับ
ใช่ใช่ใช่ แล้วก็อีกหลายท่านเลยนะสัปดาห์หน้าเยอะมากประมาณ7ท่านด้วยกัน
ครับ ครับผม
ก็มาสนุกสนานกันทุกๆวันเสาร์นะคะเราจะมีการถ่ายทอดสดตรงนี้เวทีแซ่บสตาร์ค่ะตั้งแต่เวลา 6 โมงเย็นเป็นต้นไปใครที่เลิกงานแล้วก็รีบๆมาชมคอนเสิร์ตกันนะคะหรือว่า
ครับ ไม่เลิกงานก็ชิ่งมาเลย
ถูก
ถูกต้อง
นะอาทิตย์ละครั้งเท่านั้นเองแล้วก็ทำการถ่ายทอดสดไปยังพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศรวม177ประเทศเลย
ใช่ ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดทางวิทยุด้วย
นะคะ ใช่ค่ะ Zabb FM แล้วก็รวมไปถึงเราได้ลิงก์สัญญาณไปนะคะตอนนี้14สถานี14เครือข่าย
แล้วก็ยังมีอีกหลายคลื่นวิทยุที่กำลังติดต่อเข้ามานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้อนรับนะครับสำหรับคลื่นวิทยุที่สนใจอยากจะนำความสุขแบบนี้ไปเสิร์ฟให้พี่น้องแฟนเพลงชาวลูกทุ่งทั่วประเทศ
ใช่ตอนนี้ชาเจสันมาเป็นที่เรียบร้อยมูลค่า 3,300 บาทจะตกเป็นของใครขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอ้นวิทยาอยู่เจริญค่ะ
มาแจกกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับชาชั้นดีนะครับจาก 3ทวีปด้วยกัน
ค่ะ อย่าเพิ่งกลับกันนะคะเพราะว่าเรากำลังจะแจกชาเจสันมูลค่า 3,300 บาทสำหรับใครที่เป็นโรคเลือดโรคหัวใจเบาหวานความดันโรคมะเร็งโรคเชื้อราในสมองโรคเลือดทุกอย่างเลยนะคะสามารถทานได้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีคุณอ้นนะครับ
มายืนหน้ารออยู่ข้างหลังเชียวดีวันนี้ใครที่ป่วยบ้างคะยกมือหน่อย มีใครป่วยบ้าง1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 4 11 12โอ้แต่มีมาแค่ กล่องเดียวจะเจ๊ยังไงหมูเนี่ย
มีกระปุกเดียว ครับผมกระป๋องเดียว
กระป๋องเดียว 3,300 บาท
วันนี้
ใครอยากได้ยกมือขึ้น
ของฟรีใครก็อยากได้ แล้วก็เป็นของดีด้วยต่างหาก
ค่ะ
ครับผม
วันนี้คำถามของเราจะถามว่าอะไรคะ
ถามง่ายๆนะฮะเดี๋ยวผมเกริ่นก่อนเล่าให้ฟังว่าชาเจสันอันนี้ฟังผมเล่าแบบไม่ต้องใส่ใจอะไรมากชาเจสันวินสเตอร์ซึ่งเป็นชาชั้นดีของบริษัทอยู่เจริญทรัพย์เนี่ยอยู่ที่เนี่ยสุขสวัสดิ์37เป็นชาจากยุโรปอเมริกาและก็เอเชียนะครับมูลค่า 3,300 บาทช่วยได้
ค่ะ
ในหลายๆปัญหาสุขภาพนะครับ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นโรคเลือดนะฮะมะเร็งเบาหวานความดันนะครับรวมไปถึงอีกหลากหลายปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
วิธีทานง่ายๆก็คือชงดื่มแทนน้ำได้เลย
จ้ะ จ้ะ
ใช่ครับ
ครับผมก็คือสามารถที่จะทานเหมือนน้ำปกติได้เลยคุณอ้น
น้ำ
ใช่ครับ
ครับผมถามง่ายๆครับพี่ทอฝันว่า
แว่
ชาเจสันที่ผมถืออยู่เนี่ย นะครับ มาจากชาที่มารวมกันกี่ทวีปและทวีปอะไรบ้าง
มาข้างหน้าเลยค่ะใครตอบได้
เท่านั้นเองนะครับ
กี่ทวีปและทวีปอะไรบ้างนับ หนึ่ง คุณได้ไปแบบฟรีๆเลยนะคะเป็นชามาตอบตรงนี้ค่ะข้างหลังเขาไม่ได้ยิน
ครับผม ลองดูครับลองดูก่อนใครตอบได้เอาไปครับ
อ่ะพี่ลีตอบว่ากี่ทวีปคะ
สามทวีป
3 ทวีปมีทวีปอะไรบ้างคะ
ครับ
มียุโรปอเมริกาและเอเชีย
ยุโรปอเมริกาและเอเชีย
ยุโรปอเมริกาเอเชีย
ผมต้องถามคุณอ้นว่าเป็นยังไงฮะคำตอบนี้ครับ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องเล
ราคาเท่าไหร่คะ
ย
3,300ค่ะ
3,300 บาทจากบริษัทอะไรคะ
อยู่เจริญทรัพย์ค่ะ
โอ้ยนี่ถามอะไรตอบได้หมดเลยนี่เอาไปเลยดีกว่าพี่ลีขึ้นมาเลยค่ะ
เรียนเชิญขึ้นมานะฮะด้านข้างเวทีแล้วกัน
เห็นไหมคะเราแจกกันแบบง่ายๆแบบนี้มูลค่า
ครับผม
3,300 บาทเป็นชาที่รับประทานและดีต่อสุขภาพนะคะชงในน้ำร้อนชงดื่มทานน้ำไปเลยนะคะจะทำให้เลือดของคุณสะอาดและจะทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยใครอยากหล่อเหมือนคุณอ้นใครอยากสวยเหมือนป้าทอ
ครับ
ต้องกินชาเจสัน
ฮะอะไรนะ สวยเหมือนป้าทอ
ป้าเนี่ยกินทุกวัน
เอาละ
คุณอ้นเขาเอาไปให้กินที่ออฟฟิศ
เดี๋ยวเรียนเชิญพี่สาวผมด้าน
กินแทนน้ำเลยนี่คือพี่ลีนะคะ
ครับ
สวัสดีครับ
นะเดี๋ยวเก็บภาพนิดนึงนะคะ
นี่คือผู้โชคดี
เราเป็นสักขีพยานกันซะหน่อยค่ะ
ครับผมอ่ะสักหน่อย ก็เป็นผู้โชคดีประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับชาชั้นดีเจสันวินสเตอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีหน่อยสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะชื่ออะไรคะ
พี่ชื่อพี่
ชื่อลีค่ะ
ชื่อพี่ลีรู้สึกไงบ้างคะได้รับชาเจสันวันนี้
ดีใจค่ะไม่คิด
ค่ะดีใจมีอะไรจะขอบคุณคุณอ้นไหมคะ
ก็ขอบคุณที่แจกผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับ คนดู
ทุกสัปดาห์เลย
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับผม
นะคะ
ครับ
อันนี้จะนำไปดื่มเองหรือว่าเอาไปให้ใครหรือเปล่าฮะ
โอเค
คงไปทานเองมั้ง
ไปทานเองเลยนะฮะไปทานเอง
ดีต่อสุขภาพจริงพี่ลี
ทานนะครับทานเพื่อสุขภาพตัวนี้จะดีเลยครับ
เดี๋ยวดูในโบรชัวร์ค่ะจะมีวิธีการชงวิธีการรับประทาน
ครับ ครับ มี ทุกอย่างครบถ้วนนะฮะมีซีดีอธิบายด้วยนะครับคือคุณอ้นแถมให้ยิ่งกว่าขายอีกอะขายก็ไม่ยังให้ขนาดนี้แต่คุณอ้นให้หมดเลยนะครับก็
ค่ะ ถูกต้อง ใช่
ให้หมดเลยครับ
ไปแบ่งจริงๆคนในบ้านก็ทานด้วยกันได้ทั้งหมดนะครับเด็กๆนี่ทานได้ไหมครับคุณอ้นครับ
ได้ครับ
ได้หมดเลย
เด็กๆก็ทานได้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ได้เหมือนกันครับ
ไม่มีผลข้างเคียงด้วย
ไม่มีครับ
ไม่เลย
ได้ครับ
อ่ะอย่าลืมดื่มต่อเนื่องนะครับแล้วก็ถ้าได้ผลยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้เราฟังด้วย
ทานเพื่อสุขภาพครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้พี่ลีด้วยนะคะ
ครับ
ตอนนี้ให้คุณอ้นกล่าวอะไรสักเล็ก ๆ น้อยๆค่ะจากบริษัทอยู่เจริญทรัพย์เกี่ยวกับเรื่องชาเจสันเดี๋ยวเชิญด้านหน้านิดนึงค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
ครับผม
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อเราได้นะครับ ที่บริษัทอยู่เจริญทรัพย์นะครับ ตั้งอยู่ที่สุขสวัสดิ์37 นะครับ
ครับผม
เบอร์โทรนะครับ 089 160 7345 ครับ
ค่ะนะคะ ก็ติดต่อกันได้ค่ะ ใครอยากจะสุขภาพแข็งแรง อยากจะมีระบบภายในสะอาดทั้งระบบนะคะ แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บไม่ถามหา หรือว่าใครที่มีโรคภัยไข้เจ็บอยู่แล้วนะคะ ก็ให้ชาเจสันเข้าไปช่วยฟื้นฟูบำรุงร่างกายให้กลับมาแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่สนใจถ้าจำเบอร์โทรศัพท์ตะกี้ไม่ได้ป้ายของเราก็มีอยู่ด้านบนเลยนะคะ 0830362393 ค่ะ
ครับผม ครับ
เสาร์หน้าคุณอ้นยังคงมาอยู่นะคะ
ครับผม
จะมาแบบนี้แจกชาเจสันมูลค่า 3,300 บาทให้กับคุณผู้ชมในทุกๆ สัปดาห์นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณวิทยาอยู่เจริญเป็นอย่างสูงขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณคร
ขอบคุณ
ครับ
ับต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่สนับสนุนแซบสตาร์ของเราเป็นผู้ใหญ่ใจดีแล้วก็หัวใจหล่อมากพี่ทอฝัน
ค่ะ ใช
สนับส่นุนให้คุณผู้ชมมีสุขภาพดีด้วย
ค่ะ
ชาเจสันวินสเตอร์อย่าลืมไปอุดหนุนกัน
จ้ะ
3,300 บาทไม่แพงกับปัญหาสุขภาพที่คุณสามารถที่จะใช้ได้ด้วยชาเจสันวินสเตอร์สุขสวัสดิ์37และเบอร์โทรศัพท์
ครับผม
086 036 2393
แมนค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับก็ฝากไว้ด้วยเลย
083 นะคะคุณ ค่ะ 36
083 036 2393กับบริษัทอยู่เจริญทรัพย์ครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Zabb Star Concert ณเวที Zabb Star ที่ลานพระประแดงอาเขตแล้วนะคะ
ครับ
ขอบพระคุณคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านทุกๆท่าน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังที่ฟังผ่านทางแซบ FM และ 14 เครือข่ายวิทยุในย่านนี้นะคะ ทุกๆสถานีเลยขอบพระคุณแฟนๆทุกท่านค่ะนะคะ ที่วันนี้มานั่งชมคอนเสิร์ตกันตั้งแต่ 6 โมงเย็นกันเลยทีเดียว
ครับผม
วันเสาร์หน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะคอนเสิร์ตของเราจะมีทุกวันเสาร์วันนี้เฉพาะกิจนะคะ วันอาทิตย์วันเดียวเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายทอดสดแบบนี้จะพบเจอทุกๆวันเสาร์
ครับผม
นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านปลอดภัยด้วยละกันช่วงนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเวทีแซ่บสตาร์ของเรานะคะ
6 โมงเย็นเป็นต้นไป ครับ
นั่นคือพระประแดงอาเขตรวมไปถึงชมรมพระเครื่องพระประแดงค่ะ
ขอบคุณแซบ FM 107.75 แซบได้แซบดีแซบ24 ชั่วโมงที่ 107.75 แซบ FM ครับ
ค่ะขอบคุณไปยังบริษัทอยู่เจริญทรัพย์นะคะ โดยคุณธนทรัพย์อยู่เจริญค่ะ กับชาเจสันวินเตอร์ค่ะ 0830362393 ค่ะ
ขอบคุณกาแฟชั้นดี Coffee B Smile Power M ครับเติมเต็มทุกความเป็นชายด้วย Coffee B Smile Power M ครับ
ค่ะขอบคุณสำนักสักยันต์ของอาจารย์เม้งขุนแผนค่ะ ที่รามคำแหง 190 ท่านใดสนใจสักยันต์เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม ติดต่อได้ที่หมายเลขนี้ค่ะ 086 511 2463 ค่ะ
ขอบคุณด้วยกับน้ำมันรำข้าวจมูกข้าว 100% สกัดเย็น Green Life Brand Oil นะครับกระปุกละ 60 แคปซูลราคา 900 บาทโปรโมชั่นซื้อ 1 แถม 1 ด้วยนะครับสนใจ
ใช่ค่ะ
4262 ครับ
ค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับ Pony Lady Fit ค่ะ รู้ลึกเข้าถึงเข้าใจทุกปัญหาภายในของคุณสุภาพสตรีค่ะ
ขอบคุณสบู่มหาดพลัดนะครับ ผิวสวยหน้าใส แล้วก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยด้วยสบู่ชั้นดี สบู่มหาดพลัดสนใจติดต่อได้ 086 059 เดี๋ยวนะฮะ 0890565991 ครับ
มาทางด้านนี้กันบ้างนะคะ ขอบคุณไปยัง DT Promotion โดยจ่าแดงคลองถม รับจัดงานคอนเสิร์ตไฟแสงสีเสียงเต็มเวที สนใจติดต่อได้ค่ะ 0814543239 ค่ะ
ขอบคุณผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายวินวินครับ สุขภาพดีได้ด้วยผลิตภัณฑ์วินวินชัยชนะของท่านชาย หากต้องการความเป็นชายกลับคืนมาปรึกษาและไว้ใจวินวินครับ
ค่ะขอบคุณไปยังบริษัท Star Sunshine นะคะกับผลิตภัณฑ์ Clara Plus นะคะ โดยเฮียชัยของเราสนใจสั่งซื้อ Clara Plus นะคะ ติดต่อได้ค่ะ 0813512353 ค่ะ
ขอบคุณเครื่องดื่มโฟทีนะครับ ผิวสวยหน้าใสเห็นผลใน 7 วันกลับมาเป็นวัย 14 อีกครั้งด้วยเครื่องดื่มโฟทีน 080 454 4262 ติดต่อได้ที่ call center ของ Zabb Channel ครับ
ค่ะขอบคุณไปยังสบายสบายรีสอร์ทแอนด์สปอร์ตคลับนะคะ ท่านใดสนใจอยากจะไปพักผ่อน สำรองจองห้องพักกันก่อนค่ะ 032232291 ค่ะ
และปิดท้ายนะครับกับคุณถังเช่าผสมโสมครับ สมุนไพรระดับฮ่องเต้คุณภาพเกรด A พร้อมส่งถึงมือคุณในราคากล่องละ 2,500 บาท แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆ สนใจติดต่อนะฮะสอบถามเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ 0804544262 และ 0890565991 ทุกผลิตภัณฑ์ของ Zabb Channel ด้วยครับ
ค่ะ ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านจากใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่วันนี้ก็มาชมคอนเสิร์ตกันหนาแน่นเต็มลานเวทีกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็วันเสาร์หน้ากลับมาพบเจอกันให้ได้นะคะ กับศิลปินในดวงใจที่คุณชื่นชอบ พร้อมที่จะมอบความสุขด้วยเสียงเพลงพร้อมกับโชว์ดีๆ บนเวทีแซบสตาร์แห่งนี้ค่ะ
วันนี้เวลาใกล้หมดลงแล้วนะครับ เราสองคนครับ พี่ทอฝันดาวพันแสง
ค่ะ
และผมยนต์วรรณชัยพลรักษาครับ
ค่ะขออนุญาตจากลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยใครจะหลับจะนอนตอนนี้ หรือค่ำคืนนี้ขอให้นอนหลับฝันดีนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนขออนุญาตจากลาไปก่อนเสาร์หน้ากลับมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แซบสตาร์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  มาสนุกสนานเฮฮากับแซบสตาร์ลูกทุ่งของไทย ศูนย์รวมนักร้องน้องใหม่ ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยสืบสานกันไว้ลูกทุ่งบ้านเรา หนุ่มสาวศิลปินเสียงทองพากันโห่ร้องลูกทุ่งแซบสตาร์ศิลปะไทยไทยนานมาลูกทุ่งแซบสตาร์เชิญชมพี่น้อง มาสนุกสนานเฮฮากับแซบสตาร์ลูกทุ่งของไทย ศูนย์รวมนักร้องน้องใหม่ ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยสืบสานกันไว้ลูกทุ่งบ้านเรา หนุ่มสาวศิลปินเสียงทองพากันโห่ร้องลูกทุ่งแซบสตาร์ศิลปะไทยไทยนานมาลูกทุ่งแซบสตาร์เชิญชมพี่น้อง แซบสตาร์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  มาสนุกสนานเฮฮากับแซบสตาร์ลูกทุ่งของไทย ศูนย์รวมนักร้องน้องใหม่ ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยสืบสานกันไว้ลูกทุ่งบ้านเรา หนุ่มสาวศิลปินเสียงทองพากันโห่ร้องลูกทุ่งแซบสตาร์ศิลปะไทยไทยนานมาลูกทุ่งแซบสตาร์เชิญชมพี่น้อง มาสนุกสนานเฮฮากับแซบสตาร์ลูกทุ่งของไทย ศูนย์รวมนักร้องน้องใหม่ ศิลปินทั่วฟ้าเมืองไทยสืบสานกันไว้ลูกทุ่งบ้านเรา หนุ่มสาวศิลปินเสียงทองพากันโห่ร้องลูกทุ่งแซบสตาร์ศิลปะไทยไทยนานมาลูกทุ่งแซบสตาร์เชิญชมพี่น้อง <laughs>